สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ StoriesTH นะครับ วันนี้มีหม้อหุงข้าวไฟฟ้าครับ ชื่อยี่ห้อว่า UNITBOMB หม้อหุงข้าวไฟฟ้า Smart Mini Rice Cooker ครับ หม้อหุงข้าวไฟฟ้ามินิครับคุณผู้ชมนะ เหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ก็เป็นหม้อหุงข้าวที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ขายดีนะฮะ คือยอดขายเนี่ยเกือบหมื่นชิ้นแล้วนะครับสำหรับหม้อหุงข้าวรุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับคุณผู้ชม มาดูรายละเอียดกันนะครับ เขาบอกว่าการออกแบบเนี่ยสำหรับการทำอาหารสองชั้น การนึ่งด้านบนและการปรุงด้านล่างในขั้นตอนเดียว สามารถเปิดฝาปรุงหม้อไฟ ต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้นะครับคุณผู้ชม แผ่นรองหม้อไม่ติด ทำความสะอาดง่ายนะฮะ เหมาะสำหรับ หนึ่งถึงสอง คน แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังไฟ สองร้อย วัตต์ ความจุสูงสุด แปดร้อย มิลลิลิตร ขนาดสินค้า หนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สองร้อย คูณ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรครับ วัสดุซับเคลือบสารกันติด ฟังก์ชันหุงต้มนึ่ง มีให้เลือกด้วยกัน สี่สีนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าสนใจนะฮะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเช็คราคาสินค้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ